ทำไมคนฉลาดถึงชอบอยู่คนเดียว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ podcast ที่จะพาคุณมาคุยเรื่องความคิด ชีวิต และการเติบโตทางด้านใน วันนี้เราจะมาพูดในหัวข้อที่หลายคนแอบสงสัยมานาน และหลายคนอาจจะกำลังค้นหาคำตอบให้ตัวเองอยู่ ทำไมคนฉลาดถึงชอบอยู่คนเดียว ประเด็นนี้น่าสนใจมาก เพราะคนจำนวนไม่น้อยรู้สึกว่าตัวเองสบายกว่า เมื่อต้องอยู่ลำพัง ไม่ว่าจะแค่ช่วงสั้นๆ หรือเป็นสไตล์ชีวิตในระยะยาว แต่บางครั้งก็อดคิดไม่ได้ว่า เราผิดปกติไหมนะ เราเป็นคนไม่ชอบสังคมหรือเปล่า เราแปลกกว่าคนอื่นไหม วันนี้เราจะคุยกันแบบลึกๆ ช้าๆ เป็นกันเอง และคุณอาจได้ค้นพบว่าแท้จริงแล้วความเงียบอาจเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคนที่ใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ part แรกนะครับ การอยู่คนเดียวไม่ใช่การหลีกหนี แต่เป็นการกลับบ้านของความคิด หลายคนคิดว่าการอยู่คนเดียวคือสัญญาณของความโดดเดี่ยว แต่สำหรับคนที่คิดลึก คิดรอบด้าน การอยู่คนเดียวคือการกลับไปหาพื้นที่ปลอดภัยของตัวเอง พื้นที่ที่เราไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องตอบสนองใคร ไม่ต้องระวังคำพูด ไม่ต้องแสดงบทบาทใดๆ มันคือการได้กลับบ้าน กลับไปหาจังหวะธรรมชาติของตัวเอง ได้ยินเสียงในหัวชัดขึ้น ได้ฟังความต้องการข้างในมากขึ้น และนี่คือเหตุผลแรกที่ทำให้หลายคนรู้สึกว่าอยู่คนเดียวแล้วหายใจคล่องขึ้น part ที่สองนะครับ สมองของคนฉลาดทำงานแบบลึก หรือ deep processing งานวิจัยหลายชิ้นพูดตรงกันว่าคนที่มีสติปัญญาสูง หรือมีการคิดวิเคราะห์มากกว่าปกติ มักจะมีความสามารถในการประมวลผลลึก คือเวลาเจอเรื่องหนึ่ง เขาไม่ได้คิดแค่มุมเดียว แต่คิดหลายระดับ คิดทั้งด้านเหตุผล อารมณ์ ผลกระทบระยะยาว มุมมองของคนอื่น และผลลัพธ์ที่อาจเกิดขึ้น การคิดลึกแบบนี้ดีมาก แต่ก็เหนื่อยมากเช่นกัน และเพราะความลึกของความคิดนี้เอง สิ่งรบกวนเล็กๆ ก็ทำให้สมองเสียโฟกัสได้ง่าย เสียงดัง การพูดคุยเลื่อยเปื่อย ความวุ่นวายรอบตัว ล้วนแต่ทำให้สมองเหนื่อยล้าเร็ว สุดท้าย คนฉลาดจึงเลือกใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือ เพื่อให้เขาจัดระเบียบความคิดได้ดีที่สุด part ที่สามนะครับ ความสัมพันธ์จำนวนมาก เท่ากับพลังงานที่หายไป คนฉลาดไม่ได้ไม่ชอบผู้คนนะครับ แต่เขาคัดเลือกคนมากกว่าปกติ เพราะสำหรับเขาการเข้าสังคมไม่ใช่เพียงแค่การคุยเล่น มันต้องใช้พลังงาน เช่น ต้องคิดว่าจะพูดอะไรให้ถูกต้อง ต้องเดาอารมณ์คนอื่น ต้องปรับตัวให้เข้ากับบรรยากาศ ต้องฟังเรื่องที่บางครั้งไม่จำเป็น ต้องรักษามารยาท ต้องควบคุมสีหน้าและความรู้สึก ทั้งหมดนี้ทำให้เขารู้สึกว่าอยู่เงียบๆคนเดียว บางครั้งประหยัดพลังงานกว่าเยอะ ไม่ใช่เพราะไม่อยากคุยนะครับ แต่เพราะการคุย คือต้องใช้พลังงานมากกว่าที่คนทั่วไปคิด สิ่งที่น่าสนใจคือคนฉลาดมักเลือกมิตรภาพแบบคุณภาพสูงมากกว่าจำนวนมาก เพื่อนน้อยแต่คุยแล้วลึก เพื่อนน้อยแต่เข้าใจกัน เพื่อนน้อยแต่ไว้ใจได้ เพื่อนน้อยแต่เต็มไปด้วยความจริงใจ และเขารู้มาตลอดว่าความสุขไม่เคยอยู่ที่จำนวนคนรอบตัว แต่มาจากความจริงใจของคนที่เหลืออยู่ต่างหาก part ที่สี่นะครับ ความสันโดษคือเวลาที่ได้เติบโต ถ้าคุณลองสังเกตตัวเอง เวลาที่ชีวิตคุณเติบโตเร็วที่สุด มักจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอยู่คนเดียว ช่วงที่อ่านหนังสือ ช่วงที่ตั้งเป้าหมาย ช่วงที่คิดเรื่องสำคัญ ช่วงที่ทำงานเงียบๆ ช่วงที่วาดฝันของตัวเอง ช่วงที่วางแผนชีวิต ช่วงที่ค้นหาความหมายของสิ่งที่กำลังทำ เพราะเวลาคนฉลาดอยู่ตามลำพัง สมองของเขาจะเข้าโหมดการสร้างสรรค์และพัฒนา มันคือเวลาที่ไอเดียใหม่ๆโผล่ขึ้นมา เวลาที่ความจริงของชีวิตชัดขึ้น เวลาที่รู้ว่าควรไปทางไหนต่อ เวลาที่สิ่งที่คิดไม่เคยคิด โผล่ขึ้นมาเหมือนประกายไฟ หลายคนจึงรู้สึกว่าอยู่คนเดียวแล้วชีวิตเดินหน้าเร็วกว่าตอนอยู่กับคนอื่นเสียอีก part ที่ห้านะครับ ความสุขของคนฉลาดมาจากข้างใน ความสุขของคนส่วนหนึ่งเกิดจากการมีคนอยู่ด้วย แต่ความสุขของคนฉลาดจำนวนมาก เกิดจากความสงบภายในตัวเอง เขามีความสุขกับการอยู่กับความคิด มีความสุขกับงานที่กำลังทำ มีความสุขกับการพัฒนาทักษะ มีความสุขกับการวางแผนชีวิต มีความสุขกับการค้นพบความรู้ใหม่ มีความสุขกับการรู้จักตัวเองลึกขึ้นเรื่อยๆ เขาไม่ต้องการเสียงชื่นชมตลอดเวลา ไม่ต้องการแสงไฟ ไม่ต้องการผู้คนจำนวนมาก เพราะเขารู้ว่าคุณค่าในตัวเขาไม่ต้องให้ใครมากำหนด part ที่หกนะครับ การอยู่คนเดียวช่วยให้ตัดสินใจคมขึ้น คนฉลาดมักตัดสินใจจากเหตุผลมากกว่าอารมณ์ และการอยู่คนเดียว คือภาวะที่เขาได้ยินเสียงในหัวชัดที่สุด นี่คือเวลาที่เขาได้ทบทวน ได้คิดแบบไม่ถูกชี้นำ ได้วิเคราะห์โดยไม่ต้องตามคนหมู่มาก ได้ฟังความต้องการที่แท้จริงของตัวเอง และได้ตัดสินใจจากตัวตนที่ลึกที่สุด เพราะแบบนี้ คนฉลาดมักเป็นคนที่ตัดสินใจได้แม่นกว่า แม้จะช้ากว่า แต่ชัวร์กว่า แม้จะพิจารณานานกว่า แต่ถูกต้องกว่า part สุดท้ายนะครับ อยู่คนเดียวเท่ากับ reset จิตใจ ทุกครั้งที่เราต้องพบเจอผู้คน เราต้องใช้พลังงาน บางวันเสียพลังงานเยอะมากจนรู้สึกแบตหมด สำหรับคนที่มีการคิดลึกเป็นทุนเดิมเขาเหนื่อยง่ายกว่าคนทั่วไป เพราะฉะนั้นความเงียบจึงเป็นเหมือนที่ชาร์จแบต ได้พัก ได้ reset ได้ฟื้นตัวแล้วกลับออกมาแข็งแรงกว่าเดิม นี่คือสิ่งที่หลายคนไม่เข้าใจว่าอยู่คนเดียวไม่ได้ทำให้คนฉลาดอ่อนแอ แต่ทำให้เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ สรุปส่งท้ายนะครับ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่สบายใจเวลาอยู่คนเดียว ไม่ชอบความวุ่นวาย ชอบคิดเงียบๆ ชอบหายไปทำอะไรของตัวเอง ชอบความสงบมากกว่าความคึกคื้น ให้รู้ไว้เลยว่า คุณไม่ได้แปลก คุณไม่ได้ผิดปกติ คุณแค่มีระบบความคิดแบบคนที่รู้จักคุณค่าของความสงบ เพราะคนฉลาดจำนวนมาก ไม่ได้ต้องการอยู่เหนือใคร แต่ต้องการอยู่เหนือเสียงรบกวนในชีวิต และถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวทำให้คุณเติบโต ก็จงอยู่กับมัน จงใช้มันเป็นพื้นที่สร้างชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ เพราะท้ายที่สุด คนที่เข้าใจคุณที่สุด และสนับสนุนคุณมากที่สุด คือตัวคุณเอง